จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ไปซื้อของมาเนาะจ้ะเนาะ ซื้อของมา ออกไปข้างนอก ไปก็ต้องรถเข็นคนละคัน เพราะว่าถ้าไปนำกันนะ เขาให้เข้าได้แค่คนเดียว เขาให้เข้าได้แค่คนเดียว ก็เลยเอารถเข็นคนละคัน ต่อแถวกันให้เข้าเนาะ เขาให้ต่อแถวเข้า เห็นมีสองผัวเมียนะ เขาไปนำกัน รถเข็นอันเดียว เขาบ่ให้ผัวเข้าไปนำ เขาให้ถ่าอยู่ข้างนอก ให้เมียเข้าไปซื้อคนเดียว ถ้าผัวเข้าไปนำ ต้องเสียค่าปรับ 135 ยูโร ถ้าผัวเข้าไปนำนะ นี่ก็เลยไปกันสองคนผัวเมียนั่นแหละ แต่ว่ารถเข็นคนละคัน เอารถเข็นไปคนละคัน นี่เข้าแถว นี่ก็ต่อแถว ก็อยู่ข้างหน้า แฟนก็อยู่ข้างหลัง เขาจะปล่อยให้เข้าทีละสี่ห้าคน เขาจะปล่อยให้เข้าทีละสี่ห้าคน นี่ก็เข้าไปเลือกซื้อ ก็จ่ายไผจ่ายมันกับแฟน นี่ก็จ่ายก่อน ออกมาก่อนก็จ่ายก่อน ก็เข็นของมาไว้ในรถ เก็บของรอแฟน รอแฟนออกมา ถ้าไปนำกันสองคนผัวเมีย ถ้าไปนำกันนะ เขาบ่ให้เข้า เขาให้เข้าได้แค่คนเดียว ผู้ใดจะไปซื้อ อยู่นี่ก็ต้องแบ่งกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะอยู่นี่เขาให้เข้าได้แค่คนเดียว ถ้าเอารถเข็นคนละอันนะ โอเค เขาให้เข้า ค่าปรับแพงซะด้วยเด้ ค่าปรับตั้ง 135 ยูโรนะ ค่าปรับ ถ้าเข้าไปนำกันน่ะ จ้า นี่ของที่ได้มาก็ได้มาส่ำนี้แหละ ไอ้พวกของที่ว่าแช่เย็นเนาะ แช่เย็นก็เก็บใส่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีพวกโยเกิร์ตนะจ๊ะ โยเกิร์ต พวกเนื้อ พวกหมู พวกกุ้ง พวกอาหารสด เก็บใส่ตู้เย็นแล้ว แต่อันนี้นะเอามากองไว้ก่อน เอามากองไว้ก่อน หยิบให้เบิ่งบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าซื้อมา ซื้อมาก็มากองไว้ อันใดที่ใส่ในถุงก็เอาถุงออก เอาทิ้งขยะ ทิ้งขยะ ล้างมือให้เรียบร้อย ล้างมือให้สะอาด ล้างมือหลายๆ รอบ ล้างให้สะอาดสะอาด 20 นาที พอเก็บเสร็จนะ เก็บเสร็จแล้วก็ไปล้างมือ ตอนที่มาถึงบ้าน มาถึงบ้านปุ๊บก็เก็บของออก อันดับแรกก็คือต้องไปล้างมือให้สะอาด ล้างมือให้สะอาด ฟอกสบู่ดนๆ 20 นาที นี่ก็ได้ข้าวมานำ ได้ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิมาสองถุง ข้าวหอมมะลิมาจากเมืองไทย อันที่นอนๆ อยู่นั่นก็เป็นเส้นขนมจีนได้มาสองถุง แล้วก็ได้พวกวุ้นเส้น อันนี้ก็เป็นของแฟนดอกที่เป็นกระป๋องกระป๋องนี่ ก็ได้ผักอันนี้มา ได้ส้มมาสองถุง แล้วก็ได้พวกกะหล่ำ ได้กะหล่ำ ได้สตรอเบอรี่ ได้แตง ถั่ว เนี่ยจ้ะ ถั่วนี่นะตำแซ่บๆ เด้ ถั่วนี่นะตำแซ่บ มันจะหวาน หวานตำแซ่บ นี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ อันที่แนมเห็นเป็นหัวๆ ก็หัวแก่นตะวันจ้ะ เป็นหัวแก่นตะวัน แล้วก็มีแอปเปิลเขียว บักนาว หัวหอม แรดิช มะเขือเทศ แล้วก็หัวโคลบีเนาะ หัวโคลบีที่เขาไปตำ ตำแทนบักหุ่งนะจ๊ะ ก็ได้ผักนี่มา ได้นี่มา ได้น้ำมาสามแพ็ค น้ำมาสามแพ็ค นี่จ้ะ ผู้ใดบ่ฮู้จัก ผู้ใดยังบ่ฮู้จักหัวผัก หัวนี่นะมันตำกินได้ ตำกินได้ แล้วแต่คนมักดอก เพราะว่าบางคนก็ว่ากลิ่นมันแฮงเนาะ บางคนก็ว่ากลิ่นมันแฮง แต่ว่ามันก็แทนบักหุ่งได้นะ มันจะกรอบหวาน จ้า สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ละจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบาย